สวัสดีครับ วันนี้จะขอนำเสนอพรีวิวหลักสูตร ผู้นำ3เก่งครับ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ เก่งคิดเก่งคนเก่งโค้ชครับ เพื่อให้คำสอดคล้องกันนะครับเขาบอกว่าผู้นำคือบุคคลที่ผู้อื่นเชื่อถือ ให้ความไว้วางใจนะครับ ดังนั้นการที่เราเป็นผู้นำนะครับ ที่ผู้อื่นเชื่อถือยอมรับและให้ความไว้วางใจนั้น เราควรจะมีคุณลักษณะคุณสมบัติใน 3 ด้านนี้ครับ เป็นหลัก 3 ด้านพื้นฐานครับ ประกอบไปด้วยการคิดนะครับ การที่เรามีภาวะผู้นำเก่งคน และการโค้ชหรือสอนทีมงานให้เขาประสบความสำเร็จครับ เนื้อหาของหลักสูตรนี้ประกอบไปด้วยสิ่งที่ท่านจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเป็นผู้นำสร้างแรงจูงใจนะครับ โดยการที่จะต้องฝึกคิดเชิงกลยุทธ์ครับ ที่เลือกใช้การคิดเชิงกลยุทธ์เพื่อจะทำให้เห็นภาพว่าการคิดเชิงกลยุทธ์เป็นการคิดเพื่อจะนำไปสู่การได้เป้าหมายบนปัญหาอุปสรรคที่เจออยู่ครับ หากท่านเก่งคิดอาจจะต้องประกอบไปด้วยเก่งวิเคราะห์ เก่งคิดสร้างสรรค์ แล้วก็เก่งกลยุทธ์ครับ งั้นผู้นำเก่งคิดก็จะมีทักษะการคิดหลากหลายที่จะทำให้ท่านได้เรียนรู้ครับ โดยมุ่งเน้นไปที่ตัว strategic thinking เป็นการคิดพื้นฐานก่อนนะครับ และก็เป็นเรื่องของการมีกรอบความคิดของการเป็นผู้นำครับ เป็นเรื่องของ leadership mindset ครับ leadership mindset จะต่างกับการเป็นผู้จัดการหรือเป็นหัวหน้างานครับ เพราะหัวหน้างานมุ่งที่ผลงาน ผู้นำครับตัว leader มุ่งที่ความสัมพันธ์ครับ ผู้นำที่มุ่งที่ความสัมพันธ์นั้นก็จะเก่งเรื่องคนครับ เพราะเป็น people development ส่วนหัวหน้างานและผู้จัดการก็จะเป็น performance management ครับ พอเราเก่งคิดเก่งคนแล้วก็ต้องเก่งโค้ชด้วยครับ เก่งโค้ชคือการสอนงานครับ สอนงานเพื่อให้น้องหรือทีมงานเขาได้ใช้ศักยภาพเขาได้เติบโต ได้เติมเต็มสิ่งที่เขาขาด เพื่อจะทำให้งานเขาบรรลุเป้าหมายที่ต้องการครับ งั้นผู้นำก็จะทำให้ทีมงานประสบความสำเร็จตามที่ทีมงานตั้งเป้าหมายเอาไว้ครับ ดังนั้นหากเราพัฒนาตัวเองโดยใช้หลักพื้นฐานของผู้นำ3เก่งนี้ ก็จะทำให้เราสามารถที่จะพาทีมงานบรรลุเป้าหมายที่ต้องการได้ครับอย่าลืมนะครับ ผู้นำที่ดีมีหลักพื้นฐาน 3 ข้อคือ เก่งคิด เก่งคน และก็เก่งโค้ชครับ รายละเอียดของหลักสูตรนั้นก็จะทำให้พวกเราเห็นภาพถึงเรื่องของการคิดกลยุทธ์เป็นอย่างไร การเป็นผู้นำที่ดี การสร้างภาวะผู้นำที่ดีเป็นอย่างไร และเทคนิคการโค้ชสอนงานได้ทั้งใจและทั้งงานนั้นเป็นอย่างไร หลังจากนั้นแล้วเราก็จะสามารถที่จะนำหลักสูตรนี้มารวบรวม มาเป็นแนวทางบริหารทีมงาน พัฒนาทีมงาน และสร้างผลการปฏิบัติงานให้ทีมงานได้ด้วยสไตล์ของเราครับ ขอบคุณมากครับ